ความต้องการโภชนะสำหรับไก่ไข่นะครับ อันที่ 1 เพื่อการดำรงชีพ อันที่ 2 เพื่อการเจริญเติบโต เพื่อการเจริญเติบโตจนกระทั่งไก่ถึงให้ไข่สูงสุด นะครับ ความต้องการเพื่อการเจริญเติบโตของขน เห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าไก่มันจิกขนกันตรงเนี้ย มันจะเพิ่มมากนะครับ แล้วก็ความต้องการเพื่อการให้ผลผลิตไข่ อันนี้สูตรที่ให้มันนิดๆตรงนี้นะเป็นสูตรในการคำนวณหา egg mass production นะครับ egg mass production ก็คือเปอร์เซ็นต์ไข่ หารด้วย100คูณด้วยน้ำหนักไข่ ออกมาคิดออกมาง่ายๆ จริงๆ มันคิดคำนวณเขาคิดมันออกมาเป็นการให้ผลผลิตไข่เฉลี่ย กรัมต่อตัว นะครับน้ำหนักไข่ ความต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีพนะครับ energy requirement for maintenance นะครับ ซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับ ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ อันที่หนึ่งก็คือน้ำหนักตัว ไก่ที่มีน้ำหนักตัวมาก ต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีพมาก นะครับ สภาพแวดล้อม อุณหภูมิสูง เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นค่าความต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีพลดลง ค่าความต้องการโภชนะที่ระบุไว้ในตารางของ NRC จะเป็นค่าที่เขา ทดลอง ในสภาพแวดล้อมที่ไก่อยู่อย่างสบาย นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเลี้ยงในสภาพอุณหภูมิสูง ในสภาพ บ้านเราอาจจะต้องมีการปรับโภชนะบางตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ อันที่ 3 ปริมาณของขน ไก่ที่มีขนปกคลุมร่างกายน้อย ค่าความต้องการพลังงานเพื่อการดำรงชีพจะเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามันสูญเสียความร้อนออกจากร่างกาย มากกว่าไก่ที่มีขน นะครับ ความต้องการพลังงานเพื่อการให้ผลผลิตไข่ ขึ้นอยู่กับ 1 น้ำหนักตัว ไก่ที่มีน้ำหนักตัวมากมันต้องใช้พลังงานมากนะครับ แล้วไก่ที่มีน้ำหนักตัวมาก มักจะให้ไข่ฟองโต นะครับ อุณหภูมิสภาพแวดล้อม กิจกรรมการเคลื่อนไหว ไก่ที่เลี้ยงแบบขังกรง จะมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวน้อย เพราะฉะนั้นความต้องการพลังงานเพื่อการให้ไข่ก็จะต่ำไก่ที่ขังกรงมันจะกินอาหารน้อยกว่า ให้ผลผลิตไข่ดีกว่า อัตราการให้ผลผลิตขนาดไข่สภาวะความเครียดอายุของไก่ ปริมาณและคุณภาพของขนแล้วก็สายพันธุ์อันนี้คือปัจจัยที่มีผลต่อความต้องการพลังงานเพื่อการให้ผลผลิตไข่ อันนี้เป็นสูตรคำนวณนะครับ ก็มีการคำนวณว่าค่าการประเมินค่าพลังงาน ที่ไก่ควรจะได้รับต่อวัน คำนวณจากสมการ ซึ่งในสมการเนี่ยนะครับก็จะมี ค่าที่เกี่ยวข้องก็คือ อันที่หนึ่งก็คือค่า metabolic body weight นะครับก็คือน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัม ยกด้วยกำลัง 0.75 แล้วก็อุณหภูมิของโรงเรือน น้ำหนักตัวที่เปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มหรือลดน้ำหนักตัวที่เปลี่ยนแปลงนะครับมันจะเพิ่มก็ได้มันจะลดก็ได้นะครับ มันบวกลบแล้วก็ผลผลิตมวลไข่นะครับเป็นกรัมต่อตัวต่อวันแล้วก็พลังงานที่อยู่ในฟองไข่นะครับแคลอรี่ต่อกรัมนะครับอันนี้คือสูตรที่เขาใช้ในการคำนวณว่าไก่ควรจะได้รับพลังงานต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ ทีนี้ย้อนกลับมาตรงนี้นิดนึง Metabolic Body Weight เราเข้าใจใช่ไหมว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดเราเขาพูดถึงเรื่องของค่าความต้องการของพลังงานค่าการใช้พลังงานเขาไม่ได้คำนวณเป็นต่อตัว แต่เขาคำนวณเป็น Metabolic Body Weight นะครับเนื่องจากว่า มันจะไปเกี่ยวข้องกับการระบายความร้อนออกจากร่างกายมันจะไปเกี่ยวข้องกับการสูญเสียความร้อนการใช้ความร้อนแล้วก็ความพยายามในการรักษาอุณหภูมิของร่างกาย ซึ่ง 0.75 มันเป็นค่า correction ที่มัน เปรียบเทียบผิวกายก็เรียกเปรียบเทียบผิวกายผิวกายคืออะไร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือผิวกายทั้งหมดนะครับเพราะผิวกายมากมันก็จะทำให้การสูญเสียความร้อนออกจากร่างกายได้มากเพราะฉะนั้นพวกนี้มันจะมีผลต่อความต้องการพลังงาน นะครับ โภชนะที่ไก่ควรจะได้รับต่อวัน โปรแกรมการให้อาหารจะต้องพิจารณาจาก 1 ปริมาณอาหารที่ไก่กิน 2 ความต้องการโภชนะซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับการให้ผลผลิตแล้วก็ อันที่ 3 ก็คือปริมาณโภชนะที่มีอยู่ในอาหารไอ้ปริมาณโภชนะที่ไก่ได้รับต่อวัน คำนวณได้ใช่ไหม คำนวณจากปริมาณอาหารที่กินคูณด้วยเปอร์เซ็นต์โภชนะ สมมุติว่า ผมให้อาหารไก่ ไข่นะครับให้อาหาร 16% ไก่มันกินอาหารได้100 กรัม ต่อตัวต่อวัน เพราะนั้นไก่มันจะกินโปรตีนได้เท่าไหร่ ไก่กินอาหารวันละ100 กรัม ในอาหารมีโปรตีน 16% มันจะกินโปรตีนได้กี่กรัม 16 กรัม 16 กรัมเนี่ยเพียงพอสำหรับการสร้างฟองไข่ไหม มันจะต้องไปคำนวณว่าในฟองไข่เนี่ยมีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว ในฟองไข่มีโปรตีนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันที่หนึ่ง เปอร์เซ็นต์โปรตีนในฟองไข่มันไม่ได้บ่งบอกถึงว่ามีปริมาณโปรตีนเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์โปรตีนในฟองไข่คูณด้วยน้ำหนักของไข่ ถ้าเกิดมัน balance กัน ไก่ไม่ขาดโปรตีน แต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตาม โปรตีนที่อยู่ในฟองไข่มีมากกว่าโปรตีนที่ไก่กินเข้าไปแสดงว่าไก่มันดึงโปรตีนจากร่างกายมาใช้ แล้วอนาคตไก่ตัวนั้นอาจจะโทรมเพราะมันขาดโปรตีน นะครับพลังงานก็ในทำนองเดียวกันโภชนะตัวอื่นก็ทำนองเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้น เวลาเขาระบุความต้องการโภชนะสำหรับไก่ที่กำลังให้ไข่เนี่ย เขาจะต้องระบุในเรื่องของปริมาณอาหารที่กินเข้าไปด้วยนะครับว่าปริมาณโภชนะที่เขาระบุไว้เนี่ยไก่จะต้องกินอาหารไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ โปรตีนและขนาดของไข่ ขนาดของไข่แดงมีผลต่อ ขนาดของฟองไข่ แล้วก็โปรตีนเนี่ยนะครับมันจะมีผลต่อการสร้างไข่ขาวแล้วก็ไข่แดง เพราะมันไปสร้างโปรตีน เพราะฉะนั้นถ้าเราให้โปรตีนมากก็ ไข่นั้นควรที่จะมีขนาดใหญ่ถูกต้องไหม เพราะโปรตีนมันจะไปสร้างไข่ขาวกับไข่แดงนะครับกรดอะมิโนเมทไทโอนีนนะครับมีส่วนควบคุมขนาดของฟองไข่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างมันก็จะมี limit ของมัน นะครับ มากเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่าถ้าเกิดมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้สูญเสีย ก็คือไก่กินเข้าไปแล้วก็ขับถ่ายทิ้ง นะครับทีนี้บอกว่าในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเรามักจะพบปัญหาว่าไข่ฟองเล็ก สาเหตุที่ไข่ฟองเล็กนะครับเนื่องจากว่าไก่กินอาหารลดลง เนื่องจากอากาศร้อน นะครับ เพราะนั้นเราทำยังไงให้ไก่กินอาหารได้มากขึ้นในช่วงหน้าร้อน ก็ต้องให้อาหารในช่วงที่อุณหภูมิต่ำเพราะฉะนั้นกลางวันเราอาจจะไม่จำเป็นต้องให้อาหารเราให้อาหารช่วงเช้ามืด แล้วก็ช่วงค่ำ แล้วก็ให้แสงเที่ยงคืน อันนี้คือการจัดการ นะครับ การระบุความต้องการโภชนะสำหรับไก่ไข่มักจะระบุเป็นปริมาณโภชนะที่ไก่ได้รับ อาจจะเป็นกรัมเป็นมิลลิกรัมอะไรก็แล้วแต่ นะครับซึ่งมันต้องคำนวณย้อนกลับมานะครับคำนวณย้อนกลับมาจากปริมาณอาหารที่กินเข้าไปแล้วก็ ปริมาณการให้ผลผลิต อันนี้ค่าความต้องการโภชนะที่ระบุไว้ในตาราง มาตรฐานส่วนใหญ่จะมีงานทดลองมาจาก corn soy diet ก็คืออาหารที่ผสมกับ กากถั่วเหลืองเป็นหลัก มาคำอีกคำใหม่แล้ว corn soy diet คือ อาหารที่มีส่วนผสมของกากถั่วเหลืองและข้าวโพดเป็นหลักซึ่งอาหารพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในสหภาพยุโรปเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าแหล่งโปรตีนอื่นเขาหายากมากนะครับไม่เหมือนบ้านเราบ้านเรานี่แหล่งโปรตีนมีอยู่เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ บ้านเราเนี่ยมักจะใช้ปลาป่น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้แหล่ง วัตถุดิบที่มาจากพืชเป็นหลัก ที่เราไม่ใช้ปลาป่นไม่ใช้วัตถุดิบจากสัตว์เลยสิ่งที่มันหายไปก็คือ คุณรู้จักคำว่า UGF ไหม Unidentified Growth Factor สารบางอย่างที่มันอยู่ในเนื้อเนี่ยบางทีเนี่ยมันจะไปส่งเสริมฤทธิ์ของโภชนะตัวอื่นและสุดท้ายก็คือมันไม่มี แล้วอีกอันก็คือว่า สัมประสิทธิ์ในการย่อยได้ของ corn soy diet เนี่ยเขาเฉลี่ยมาแล้วอยู่ที่ประมาณ 0.86 หรือว่าประมาณ 86% ของโภชนะที่อยู่ในอาหารชุดนี้มันได้แค่นี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขามักจะ ระบุค่าความต้องการโภชนะเป็น digestible อย่างเช่น digestible amino acid นะครับก็เอา total คูณด้วย 0.86 เข้าไปก็ได้เป็นค่าออกมา อันนี้ผมตัวอย่างนะครับผมเอาตัวอย่างให้ดูแล้วค่าความต้องการโภชนะสำหรับไก่ที่กำลังให้ไข่ โปรตีนต้องการของ NRC นะครับโปรตีนต้องการ 15,000 มิลลิกรัมต่อ ตัวต่อวันก็คือ 15 กรัมต่อตัวต่อวัน นะครับพวกอาร์จินีนพวกไลซีนพวกนี้ก็กำหนดมาเป็นหน่วยมิลลิกรัมหมด นะครับ เพราะนั้นเขากำหนดมาเป็นลักษณะนี้เพราะนั้นเวลาเราคำนวณออกมาเป็นสูตรอาหารเนี่ย เวลาเรากำหนดโภชนะเราก็กำหนดได้ นะครับ เราก็กำหนดได้โดยใช้ ค่าตรงนี้แหละนะครับ Ideal Amino Acid Requirement ซึ่งมันก็เหมือนกับ ไก่กระทง การใช้ประโยชน์ได้ของกรดอะมิโนในอาหาร มันจะ สัมพันธ์กับสัดส่วนของกรดอะมิโนแต่ละตัวซึ่งถ้าเกิดว่ากรดอะมิโนที่มัน บางตัวมีมากเกินไปมันก็จะไปขัดขวางบางตัว นะครับให้มันไม่สามารถที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งคู่ นะครับหรือบางทีมันอาจจะเป็นพิษด้วยซ้ำนะครับที่เราเรียกว่า amino acid antagonism เพราะนั้นเขาเลยคำนวณออกมาเป็น ideal amino acid pattern โดยเทียบ ไลซีนเป็น100นะครับและตัวอื่นก็ค่อยลดหลั่นลงมานะครับอันนี้สำหรับไก่ไข่ถ้าเกิดเทียบของ NRC นะครับ1994 ไลซีนอยู่ที่100เมทไทโอนีนอยู่ที่54เมทไทโอนีนบวกซิสตีนอยู่ที่80 85นะครับแล้วก็ทริปโตเฟน22นะครับแล้วก็ลดหลั่นลงไป ถ้าเกิดเทียบเป็น digestible ก็ คำนวณไป นะครับ อันนี้เขาระบุเป็นค่าความต้องการโภชนะต่อ x mass ด้วยนะครับมิลลิกรัมต่อการให้ผลผลิตไข่นะครับ แล้วก็ค่าเป็นมิลลิกรัมต่อวัน ความต้องการแคลเซียม ความต้องการแคลเซียมสำหรับไก่ไข่นะครับ ในไก่ไข่ที่มีอายุน้อยนะครับประสิทธิภาพในการเก็บกักแคลเซียมจะอยู่ที่ประมาณ 55% นะครับแต่พอไก่อายุมากขึ้น การเก็บกักแคลเซียมจะลดลง 40% นะครับเพราะนั้นแคลเซียมที่ไก่กินเข้าไปนี่ใช่ว่ามันจะใช้ได้หมดนะครับ เพราะนั้นความต้องการแคลเซียมนะครับความต้องการแคลเซียมเนี่ย บริษัทผู้ผลิตสายพันธุ์ไก่แนะนำให้ผู้เลี้ยงเริ่มให้อาหารไก่ไข่นะครับหรือว่า layer diet ซึ่งมีระดับแคลเซียมไม่น้อยกว่า 3.25 หลังจากที่ย้ายไก่ไปยังโรงเรือนไก่ไข่ เหมือนที่บอกเมื่อกี้ตั้งแต่ตอนต้นว่าการเปลี่ยนอาหารจากไก่รุ่นไปเป็นไก่ไข่เนี่ย บางคนหรือว่าบางฟาร์มเขาเปลี่ยนจากไก่รุ่นไปเป็นไก่ไข่ จากแคลเซียม 0.8 หรือ 0.9 ไปเป็น 3.5 แต่บางฟาร์มเขาเปลี่ยนจาก 0.8 ไปเป็น 2 แล้วเปลี่ยนไปเป็น 3.5 นะครับมันมีวิธีการของมัน นะครับ ความต้องการแร่ธาตุสำหรับไก่ไข่ก็ อันนี้ไม่น้อยกว่านะครับแคลเซียม 3.25 ฟอสฟอรัสใช้ประโยชน์ได้ 0.25 โซเดียมคลอไรด์แมงกานีสซีลีเนียมนะครับ ตามตาราง ค่าความต้องการโภชนะใน NRC เขาระบุเป็นค่า minimum requirement นะครับ คือไม่ต่ำกว่าสูงได้ นะครับแต่จะสูงมากสูงน้อยขึ้นอยู่กับ เราขึ้นอยู่กับนักอาหารสัตว์ที่เราจะต้องคำนวณนะครับถ้าสูงเกินไปก็ไม่ดี เปลืองแต่ถ้าเกิดไม่เพียงพอก็จะส่งผลเสียต่อสัตว์ ปัจจัยที่มีผลต่อความต้องการแคลเซียม โอ้มีหลายปัจจัยอันที่หนึ่งอัตราการไข่ ถ้าไก่มันไข่มากก็แสดงว่ามันต้องการแคลเซียมมาก ไก่ไข่น้อยต้องการแคลเซียมน้อยนะครับเพราะว่าเปลือกไข่ทั้งหมดทั้งมวลมีแคลเซียมทั้งหมดเลยนะครับมีแคลเซียมด้วยเป็นส่วนใหญ่นะครับอันที่สอง ขนาดของตัวไก่ ไก่ตัวใหญ่กินอาหารมากไก่ตัวเล็กกินอาหารน้อย ไก่ตัวใหญ่ให้ไข่ฟองใหญ่ ไก่ตัวเล็กให้ไข่ฟองเล็ก นะครับเพราะฉะนั้นไข่ฟองใหญ่ ต้องการแคลเซียมมาก นะครับ อายุไก่ ไก่อายุมาก ไก่แก่ประสิทธิภาพในการดูดซึมแคลเซียมลดลง นะครับ เพราะฉะนั้น ต้องเพิ่มแคลเซียมขึ้นไป ระดับพลังงานในอาหารพลังงานเนี่ยจะมีผลต่อการกิน ถ้าในอาหารมีพลังงานมาก ไก่จะกินอาหารลดลง อุณหภูมิโรงเรือนอากาศร้อนไก่จะกินอาหารลดลง มันก็ทำให้ไก่ ได้รับแคลเซียมไม่เพียงพอเพราะนั้นในอาหารจำเป็นต้องเพิ่มแคลเซียมขึ้นไป จริงๆถ้าเกิดอากาศร้อนเนี่ยควรจะเพิ่มแคลเซียมด้วยเพิ่มโปรตีนด้วยนะครับหรือจะเพิ่มพลังงานขึ้นไปเป็นพลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้สูง โดยการเพิ่มไขมัน คุณภาพเปลือกไข่จะผันแปรตามอายุ ไก่หนุ่ม ไข่ฟองเล็ก ไข่คุณภาพดีเปลือกไข่คุณภาพดี พอไก่มันเริ่มใหญ่ไก่แก่ไข่มันฟองใหญ่ คุณภาพเปลือกไข่จะลดลง นะครับซึ่งคุณภาพเปลือกไข่ลดลงเนี่ย มันก็มาจากประสิทธิภาพในการใช้แคลเซียมนะครับ เพราะนั้น อายุ ขนาดไข่ ความหนาของเปลือกไข่ มันจะสัมพันธ์กัน นะครับมันจะสัมพันธ์กัน ทีนี้ก็บอกว่าคุณภาพของเปลือกไข่นะครับก็บอกว่าน่าจะสัมพันธ์กับระยะเวลาของการให้ไข่ด้วย การดูดซึมแคลเซียม การดูดซึมแคลเซียมซึ่งโดยปกติการดูดซึมแคลเซียมไปสร้างฟองไข่นะครับมันจะดูดซึมที่ยูเทรัส การสร้างเปลือกไข่จะอยู่ที่ยูเทรัสนะครับแล้วก็5 ชั่วโมงแรกที่ไข่เคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในยูเทรัสนะมันก็จะเริ่มมีการสะสมแคลเซียมขึ้นมา การดูดซึมแคลเซียมจะผันแปรตั้งแต่30ในช่วงที่ไม่มีการสร้างเปลือกไข่ไปจนถึง 70% ในช่วงที่มีการสร้างเปลือกไข่ นะครับแล้วก็ปริมาณแคลเซียมที่ใช้ประโยชน์ได้ในช่วงกลางคืนจะมีผลต่อคุณภาพของเปลือกไข่ อันนี้เป็นขนาดของแคลเซียมนะครับข้อมูลนี้เป็นขนาดของแคลเซียมในอาหาร ต่อ ค่าการละลายได้ นะครับต่อค่าการละลายได้ ทีนี้การละลายได้เนี่ย มันสำคัญยังไง การละลายได้ช้าเนี่ย จะดีสำหรับไก่ไข่ นะครับ ซึ่งมันจะสัมพันธ์กับขนาดอนุภาค หรือว่า particle size ละลายได้ช้าจะดีกว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราลองดู ค่ามันก็จะผันแปรเหมือนกันตามงานทดลอง ทีนี้การคงอยู่ในกระเพาะบดเราดูตรงนี้ ขนาดอนุภาคละเอียดมันจะอยู่แป๊บเดียวมันก็ไปละแต่ถ้าเกิดขนาดอนุภาคใหญ่ขึ้นมันจะอยู่ในกระเพาะบดนาน พอมันอยู่ในกระเพาะบดนาน เขาคิดไว้ว่ามันสามารถที่จะ เอาไปใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้เรื่อยๆเพราะมันไม่ไปไหนนะครับมันอยู่ในกระเพาะบดแล้วมันก็ค่อยๆละลายไปละลายไปละลายไปแล้วก็เข้าสู่ในระบบลำไส้ นะครับแล้วก็เอาไปดูดซึม นะครับ ตารางนี้เป็นขนาดอนุภาคของแคลเซียมกับคุณภาพของเปลือกไข่ เราสังเกตดูนะครับขนาดตะแกรง ข้างบนเนี่ยจะหยาบ นะครับความหนาของเปลือกไข่ดูนะครับความหนาของเปลือกไข่จะมากถ้าเกิดว่าขนาดอนุภาคของแคลเซียมเม็ดใหญ่ นะครับแล้วก็มันก็จะค่อยๆบางลงจน ที่ขนาดของแคลเซียมละเอียดเห็นไหมครับ280 ไมโครเมตรหรือว่า280 ไมครอน กับข้างบนเป็น300นะครับมันจะหนากว่า ความต้องการฟอสฟอรัส ความต้องการฟอสฟอรัสสำหรับสัตว์ปีกมันจะต้องอยู่ในรูปของ available phosphorus หรือว่า non phytate phosphorus ไม่ใช่ phytate นะครับ non phytate หรือว่า non phytin phosphorus นะครับซึ่งวัตถุดิบจากพืชเนี่ยโดยปกติมันจะใช้ประโยชน์จากฟอสฟอรัสหรือว่าฟอสฟอรัสใช้ประโยชน์ได้แค่ประมาณ 30-40% นะครับตีไว้ว่า 30% ที่ใช้ประโยชน์ได้ที่เหลือก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในอาหารไก่บางครั้งเนี่ยเขาจำเป็นต้องเติมเอนไซม์ไฟเตสนะครับ อันนี้เป็นความต้องการวิตามิน ก็ตามนี้นะครับมี IU ICU คุณภาพเปลือกไข่ผันแปรตามอายุนะครับ ไก่อายุมากคุณภาพเปลือกไข่ก็จะด้อยลง นะครับ ผลของฤดูกาลฤดูร้อนกับฤดูหนาวนะครับฤดูร้อนกับฤดูหนาวเนี่ยฤดูร้อนเนี่ยมันจะทำให้เปลือกไข่เนี่ยบางลง จำนวนไข่ที่มีเปลือกหนา น้อยกว่า365ไมครอน ฤดูร้อนมันจะมากกว่านะครับ ไข่เปลือกบางจะมากกว่าในช่วงฤดูร้อน